สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนฮะขอต้อนรับกลับสู่การแข่งขัน StarCraft ครับ Reynor Solar ครับผมดีกากันมาถึงเกมที่ ห้า เลยครับกับแบบอย่าง Blackburn ครับ ผม Pingac นะครับผมก็ก่อนเข้าเกมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนฮะที่สนับสนุนช่องผมนะครับช่องเล็กๆนี้ที่ จากตอนแรกพา Dota ก็มา StarCraft แล้วว่า Dota ตาม patch ไม่ทันจริงไกลมากตอนนี้ โอเคเข้าสู่เกมกันมาครับแบบ Blackburn เนี่ยสังเกตนะครับ Reynor ครับ Red Terran ครับขวาล่างของแผนที่ครับเจอกันแบบ Best of Five ครับเสมอกันที่สองต่อสองเกม Red Terran ขวาล่าง Reynor รวมถึงเพื่อนๆหลายท่านเลยนะที่มาสนับสนุนไก่ทอดนะขอบคุณมากครับ ที่ดีใจที่ถูกปากครับผมก็ search ได้เลยฮะฟอร์กีไก่ทอดตลาดน้อยส่งไกลสั่ง Robinhood ครับระยะสิบโล ส่วนคนละครึ่งสั่งที่ LINEMAN นะครับผม ก็เปิดเก้าโมงปิดสองทุ่ม ทุกวัน โอเค Reynor ครับ Red Zerg ฮะ ส่วนทางฝั่งนี้ Solar ครับ Blue Zerg ครับ หลังจากที่เพื่อนๆตามดูสี่เกมที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า Zerg บางทีเขาจะแลกหมัดกันเร็ว strategy แลกกัน tech ต่อ tech เลยฮะแล้วก็จะจบกันค่อนข้างไวครับ Solar ไป โอเค Proxy Hatchery เป็น Gold Mineral ครับ ส่วนทางฝั่ง Reynor ก็ expand ทั่วไปนะเออ สิบหก hatch แล้วก็ gas pool ฮะ พอเกมที่ห้าปุ๊บก็เริ่มเล่นตาม meta แล้วเริ่มแบบ ชิวๆไม่โถมมาก โอเคแล้วก็แบ่งโดรนนะครับไปเก็บ gold mineral ฮะไอจังหวะโดรนเดินเนี่ย income ก็จะ drop นิดนึงนะ income ก็จะพุ่งมาทางฝั่ง Reynor หน่อยนะครับแต่เดี๋ยวก็ดึงกลับมาอย่างรวดเร็วแน่นอนครับ <coughs> timing เป๊ะมาก จุ่ม mineral ปุ๊บนะ hatch แตกพอดี โอเคได้ความได้เปรียบมาแล้วครับ Solar ในเรื่องของ income ฮะ ก็ต้องมาดูครับว่า Reynor จะรู้เมื่อไหร่ครับ ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแหละข้อดีก็คือทำการเร่ง income ได้แบบเห็นผลในปริมาณทรัพยากร worker ที่เท่ากันเนี่ย gold mineral จะให้เยอะกว่าครับ ส่วน Reynor นี่เล่นตามขนบเลยนะ ทั่วไปฮะ ก็ expand แนวตั้งขึ้นไปครับ แบบ Blackburn แล้วจังหวะนี้ คือถ้ายังไม่ทำลาย wall เวลาจะไปหาฐาน gold mineral ของอีกฝ่ายก็ต้องเดินอ้อมตรงกลางล่าง map นะฮะ ที่เป็นคอมตัว U ตรงนั้นนะครับ เป็นท้องตัว U แล้วไม่ให้เข้าฮะเพราะถ้าเข้าแล้วเขาเห็น hatchery ที่ยังไม่เสร็จอะ base สองเขาจะรู้ทันทีเลยครับว่า timing มันแปลกๆ แล้วดูเหมือน Overlord ด้านด้านซ้ายบนจะไม่เห็นเลยนะ เห็นไหมโอ้ยังไม่เห็นว่ะอ้อมฮะ ต้องอ้อมมาดู โอเค Reynor ครับ ส่งสอง ling ฮะ อ้อมมา scout แล้วนี่ฮะ ดึง income มาได้แบบสวยๆเลย โอ้โห แล้วไม่ยอมด้วยนะ ป่วนแล้วก็ baneling ไวเลยครับ Solar speedling baneling ทั้งสองฝ่ายเลย แต่ถ้าสู้กัน baneling แลก baneling แบบเนี้ย อันนี้ scout ครับ ก็เห็นเห็นแล้วเห็น baneling แล้วแต่จะบอกว่าถ้าสู้กัน baneling แลก baneling แบบเนี้ยทรัพยากรของ Solar จะพร้อมใช้มากกว่าครับ อ้าว เริ่มดึง income กลับมาได้แล้วสาม base expand แล้วก็เป็น Roach ครับ ในส่วนของ Reynor แล้วก็อัพ tech มาเป็นยิงไกลนะ Range Attack หรือว่าถ้าเป็นในเกมก็เรียก Missile Attack นะวาง wall ไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่หลุดเข้ามาอีกรอบหนึ่งฝั่งนี้ก็ scout เหมือนกันครับ เอ้ย มีสอง base นะ timing นี้มัน timing สาม base แล้วนะ Reynor น่าจะระแคะระคายแล้วล่ะ เอ๊ไปไหนอะไปไหน ต้องหาครับ คือ timing สี่นาทีใน pro scene Zerg เนี่ย มันต้องสาม hatch แล้ว ถ้าไม่ได้เล่นชีสหรือว่า proxy อะไรแปลกๆ Reynor บอก เฮ้ย ขอลงไปดูหน่อย ชัดเจนโอ mineral โอเค การขยับตัวของ Reynor ฮะ เป็นยังไงเอ่ย ดูที่ production line ครับ Roach มาแล้วก็ tech มาทางเดียวกันด้วยเป็น missile นะนี่อัพ tech เพิ่ม range ครับ ทางฝั่ง Solar อัพ tech เดินเร็วฮะ มาก่อนด้วยแต่ income มา Reynor แล้ว เพราะสาม base expand นี่แหละ เพราะฉะนั้น Solar ยังไง supply ก็ไม่ได้นำด้วยนะ เอออู้แต่ tech ต่อไปน่าสนใจครับ Solar กระโดดไป tech unit air unit ละ อ้าวต่างฝ่ายต่างไป Air Unit เหมือนกัน แล้ว ยิงยิงยิง base baneling ตัวเองฮะ baneling nest เนี่ยครับ ใครทราบบ้างว่าเพื่ออะไร ก็คอมเมนต์หน่อย อันนี้อันนี้ผมยังหาคำตอบในหัวที่เงียบคือ อีหยังวะนี่ และแกก็ไม่ได้ไปสร้างใหม่ด้วยนะ โอ้ Solar อัพ tech ไปยาวๆเลยว่ะ แต่เป็นทางฝั่งทั้งสองฝั่งแหละ muta มาพร้อมๆกันเลย แต่ tech missile ของ ground unit เนี่ย ทางฝั่ง Solar อยากจะออกนำนะฮะ ช่วงระยะเวลาหนึ่งอ่ะ Reynor เพิ่มเข้ามาใน production line แล้ว ตอนนี้ timing ใกล้ๆกันครับ แต่เริ่มต้นไม่เหมือนกันแค่นั้นเองที่ Solar เป็น Proxy Hatchery Gold Mineral Line ไป แล้วก็เริ่มเอา Mutalisk มา Control Map นะครับ ทั้งสองฝ่าย แล้วจะโดนป่วน Gold Mineral ก่อนละสิ เอาละ Solar ฮะ Reynor ต้องไปกันครับ muta ชน muta ไป ใครยิงก่อนก็ได้เปรียบฮะ ซึ่งทำเป็นทางฝั่ง Reynor ยิงก่อนครับ เพราะว่า muta ของ Solar ก็โฟกัสไปที่ Hatchery ครับเมื่อสักครู่นี้ แล้ว Roach ไหลเข้ามาจังหวะนี้ครับ tech ยังเท่ากันอยู่ฮะ ไม่เท่าดิ ไม่เท่าดิ โดนเลย โดนจี้เลยครับ Solar จี้เข้าใส่ทันทีครับ แล้วพยายามจะรับฮะ พยายามไม่ให้โดนล้อแล้วเอา muta มาช่วยด้วย จังหวะนี้ โอเค เจ็บนะ ทางฝั่ง Reynor ก็เจ็บเหมือนกันครับ supply drop มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ Solar เมื่อเห็นท่าไม่สู้ดีก็ยังไงเก็บ army กลับมาดีกว่าครับ แล้วก็กำลังจะสวนด้วย Corruptor แล้ว โอ้แต่ muta ของ Reynor ก็ไล่ไถฮะเคลียร์ army ไปหมดเลยครับ supply ก็ drop มา หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าครับ แต่ Reynor เจ็บกว่านะ เมื่อสักครู่นี้ อ่าแล้วเจอ Corruptor แบบนี้ครับ muta แตกสิครับ โอ้แล้วจะสวนว่ะ เพราะเห็นเขา mass เป็น Corruptor มาฮะ น่าจะไม่มี unit มากัน Roach ครับ ก็ดูการตัดสินใจของ Reynor ครับ เอาเอาจัดเหมือนกัน เอาจัดเหมือนกัน อือต้องเอา muta มาช่วยกันครับผม โอเค ดึง supply drop มาได้ฮะ นิดหน่อยครับ Reynor แต่ตัวเองก็เจ็บหนักเหมือนกัน ต้อง mass up Roach กลับขึ้นมาใหม่ แล้ว tech ตามแล้วเนี่ยฮะ Solar tech ของ Roach นำอยู่นะครับ ในเรื่องของพลังโจมตีฮะ ยืนกันเดี่ยวๆนี่ unit ของ Solar ถ้าเป็น Roach ด้วยกันนี่จะได้เปรียบมากกว่า เอา muta มาป่วนแนว mineral line ครับ ทางฝั่ง Solar ก็เอา Corruptor มากันไป แต่ก็ได้โดรนไปถึง ยี่สิบ unit ครับ อันนี้สู้กันหลายจุดแล้วก็รัวๆมากนะ หลักๆก็คือพยายามจะตัดเงินที่ base expand ครับ ไอเดียของทั้งสองฝ่ายครับ income ก็ประมาณนี้ฮะ นาทีที่สิบพอดีเลย ไล่เก็บไปเรื่อยๆ ไล่เก็บเงินทั้งนั้นเนี่ย เงิน <laughs> muta นี่ของแพงเลยครับ ในช่วงสิบนาทีถือว่าเป็น unit ที่ล้ำค่ามาก แต่มันบางนะ แต่เออได้บินเร็วนี่แหละ แต่ Corruptor ฮะก็ชอบมากเลยครับ แล้วจังหวะนี้ tech สู้ไม่ได้ครับ Reynor ต้องถอยก่อนละ tech ตัวเองยังไม่เสร็จไง คือไปอัพ tech air unit ครับ เพราะฉะนั้น tech Roach อะมันก็เลยยังตามอยู่ ground unit ก็น่าจะต้องเผาๆไว้ก่อนครับ ส่วน muta เนี่ย โอเค harass ได้ดีอยู่ครับ แต่ก็มี Corruptor ตามจี้ตูดนะเผลอเมื่อไหร่ก็แตกเมื่อนั้นครับ อ่ะโดนแล้ว แล้วข้างล่างจังหวะนี้ อ่า เลือกมาเป็น Ravager ว่ะ Ravager ต่างฝ่ายต่างขายแต่น่าจะทราบแล้วหรือเปล่าครับว่า tech สู้ไม่ได้ครับ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา unit Roach ของ Reynor นะ army ตามรัวๆครับ supply กลับขึ้นมานำแล้ว จากการเนี่ย harass ล้วนๆเลยของ muta ครับ ตัดแนว mineral line ตัดแนว mineral line ยิง kite Corruptor ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ แล้วข้างล่างก็พยายามดึงเวลารอ tech ตัวเองอยู่ฮะเขาน่าจะทราบแล้วว่า tech ตามอยู่แล้วโดนเจอ Corruptor ครับ โฟกัสไปที่ hatchery ครับ เสีย hatchery ที่แนว gold mineral ไปครับ Reynor อย่างนี้ income ก็เดี๋ยวก็จะ drop ครับ หรือเปล่าไม่น่า drop นะ เพราะว่ากลับกันอ่ะ การ harass ของ Reynor คือการใช้ muta มันป่วน worker ของ Solar มาก ๆ เลยครับ โอ้ Reynor เสีย Overlord เมื่อสักครู่นี้ไปทำให้ supply block เลย และโดนอีกแล้ว เอาอะ เอาอะ นี่ฮะ โอเค tech tech Roach เท่ากันแล้วครับผม แต่เนี่ยเขาอัพ tech โจมตีของ Air Unit มาก็เขาเรียกว่ารีดประสิทธิภาพอย่างสูงสุดเลยครับ Reynor Unit Loss ตอนนี้ค่อนข้างสูสีกันอยู่ครับ แตกต่างกันประมาณพันนิดๆเท่านั้นเอง เป็น Solar ตามด้วยซ้ำฮะ น่าสนใจครับ Reynor ก็เรียกว่าเล่นตาม meta ปกติมาเรื่อยๆนี่แหละเป็น Solar เริ่มเขาเรียกว่าแผลเริ่มปลีแล้วเหมือนกัน แล้ว Corruptor คือสร้างมาเพื่อล่า muta ล้วนๆเลยเนี่ย ตอนเนี้ย แต่กลายเป็น muta มันได้น้ำได้เนื้อไงเนี่ย muta มันก็ตอดไปเรื่อยครับ แต่ Corruptor อ่ะมันยังคว้าอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ค่อยได้ครับ อ่านี่ไงเป็นชิ้นเป็นอันได้ hatchery ไป แต่จังหวะนี้ไคหลบสู้หลายจุดพร้อมกันนะ ต้องดูว่าใครเสียสมาธิหลุดไมโครหรือเปล่าครับ โอเคได้ muta ไปแล้วเนี่ยเห็นไหมแล้วจังหวะไคหลบครับ Ravager ดูไปดูมาเนี่ย ทางฝั่ง Reynor ดูภาษีดีฮะ แต่ Corruptor นี้ก็ทำให้ Solar อยู่ในเกมครับ เพราะว่าไปป่วน hatchery ใน gold mineral ของทางฝั่ง Reynor ฮะ ได้มา hatch สอง hatch แล้วนะ ใช่ไหมสอง hatch แล้วครับ อาศัยทีเผลอนั่นเอง เพราะว่าทางฝั่ง Reynor ไม่ได้มี Corruptor เออ เขาเน้น muta อย่างเดียวเนี่ยมามาอีกแล้ว muta แล้วจังหวะนี้หลุด micro muta แตกเรียบร้อยครับ อันนี้สมาธิ เพราะว่าโฟกัสอยู่ตรงนี้ฮะ โอเค รอบนี้ Solar ทำได้ดีครับ ล็อกเขาเรียกว่าล่อหลอกนะ ล่อหลอกความสนใจมาแล้วก็ไหลมา ไหลมา Ravager ฮะ ดังใส่มา อู้เต็มเต็มดีเหมือนกัน และดังมาอีกรอบนึง เออกลายเป็น Corruptor ก็เริ่มคุ้มแล้ว ผมมองเห็นความคุ้มค่าของ Corruptor ชุดนี้ครับ ได้สอง hatch ไป แล้วก็ control map ได้ด้วยครับ เพราะว่ามันจะยังไล่ยิง Overlord อะไรอย่างเงี้ยครับ ปิด vision ฝั่งตรงข้าม แล้วทางฝั่ง Solar supply max ละ supply max ก็ไล่ไปที่ tech ครับ ก็จะเลือกเป็น Roach Ravager นี่แหละฮะ แล้วก็ซัดกัน ทางฝั่ง Solar ดู Ravager เยอะกว่าครับ แล้วก็เริ่มเจ็บหนักแล้ว Reynor ต้องถอยร่น ถอยร่น ถอยร่นเข้าไป ถอยร่นเข้าไป แล้วก็มี Roach มาแนวหลังครับ Roach มาแนวหลังจังหวะนี้ต่างฝ่ายต่างไขโอ้โห แล้วดูดู Corruptor ครับ ได้อีกหนึ่ง hatch เนียนๆ สุดจริงๆครับ Solar ล่อหลอกนะล่อหลอก แล้วก็ Corruptor ยิง Overlord ไป โอ้โห จี จี ครับ มอบเลยฮะอย่างนี้ รอมอบเขาเรียกรอมอบ เดือดมากอ่ะกูกลายเป็น Corruptor ตัดสินใจมาแล้วคุ้มนะ ตอนแรกผมมองเออมันบินไล่ muta แบบเหงาเหงาไม่เหงาอ่ะ ได้ hatch สอง hatch สาม hatch ครับ ระหว่างที่ ground unit สู้กัน Corruptor ก็เนียนๆไปที่ hatchery เลยถ้าอย่างนั้น และไล่ปิดเกมแล้วครับ Solar Reynor supply drop มา เหลือแค่มอบแล้วฮะ ยังเอาอ่ะยังเอา Solar บอกจะเอาหรือจะเอาอ่ะเรียบร้อยครับคอจีจีมา แผลปริแรกของ Reynor ก็มาจากแบบเสียเสีย muta ไปหลุด หลุดไมโครประมาณวิสองวิเท่านั้นเองฮะนิดเดียวครับแล้ว Corruptor ถึงตัวทันที จากการดึงความสนใจ Roach Ravager ที่ปะทะกันอยู่นั่นแหละกองใหญ่สองกองแล้วหลังจากนั้นก็ไหลยาวเลย ฝั่ง Solar อาศัยข้อได้เปรียบตรงนั้น push คืนกลับมาถึงหน้าบ้านแล้วก็ชวนทะเลาะชวนทะเลาะชวนทะเลาะแล้วระหว่างทะเลาะก็เอา Corruptor ไปทำลาย Hatchery อีก เด็ดขาดละชัดเพราะว่ามันตัด income แล้วก็ตัด supply ครับการเสีย hatch ไป แผลใหญ่มากๆ แล้วก็นั่นแหละครับเรียบร้อยตามสภาพ supply drop รัวๆจนมาถึงปิดเกมทันทีครับ Solar ไม่อาศัยอ่าเขาเรียกว่าไม่ไม่ให้โอกาสหลุดลอยไป โอเคก็ดูมาถึงตรงนี้ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามชมกันมากครับอย่างไรก็ฝาก subscribe ช่องนี้เอาไว้ด้วยฮะและใครที่หิวก็นั่นแหละครับฟอร์ขี่ไก่ทอดตลาดน้อยครับ ฝากอุดหนุนด้วยนะฮะ Robinhood LINEMAN ไม่มีหน้าร้านนะ โอเค แล้วเจอกัน